I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게.
สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับคลิปนี้ผมติดไว้คลิปที่แล้วว่าจะพามาดูเพลี้ยและกำจัดเพลี้ยของเพรมน่าไต้หวัน ไม้ชนิดนี้นะฮะได้รับความนิยมมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในอันดับต้นนะฮะของบอนไซเมืองไทยอยู่ นะพอสร้างไปต้นใหญ่ๆนะครับอย่างเวียดนามบิดใหญ่ๆแล้วก็สร้างสรรค์ก็เก่าแก่เป็นไม้ที่อายุยืน ทนนะฮะไม่ตายนะตายยากนั่นเองนะครับจึงได้รับความนิยม แล้วสามารถที่แกะซากได้ด้วยนะครับงานประกวดบอนไซที่ ไร่อริยะนะฮะบางกอกบอนไซคอนเทสครั้งที่สองนะครับที่กาญจนบุรีนะฮะของท่านนายกพิสิทธิ์อริยะอมรกุลนะฮะเพมน่าไต้หวันก็ พิชิตรางวัลยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งของของงานไปนะครับเป็นไม้ของ ใครนะแปดริ้วอ่ะนะฮะผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะใครทราบชื่อก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ นะได้รับรางวัลยอดเยี่ยมนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับเพราะนั้นไม่ธรรมดาไม้ชนิดนี้ นะครับก็กลับกระแสกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการทำไม้ซากทำไม้ตรงต้นต้นเอี้ยวอะไรก็แล้วแต่ นะครับเพมน่าไต้หวันนะมีข้อเสียอย่างเดียวเท่านั้นเองนะ ก็คือเพี้ยแป้งนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับมีวิธีการอย่างไรครับนะดูกันแล้วกันนะครับไม่ธรรมดา เดี๋ยวผมให้ดู เอ่ออันนี้ด้านนี้นะครับผมผมรดน้ำ นะคือเพมน่าไต้หวันถ้าเราไปวางไว้ไกลไกลตาเรานะเข้าไม่ถึงอ่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยเราฉีดน้ำไม่ถึง นะครับอันนี้ผมฉีดน้ำด้านนี้ทีนี้ด้านหลังอ่ะเป็นไงครับเนี่ย ในที่ลับทั้งหลายแหล่เนี่ยนะที่เราบังไม้บังลวดนิดนึง มันก็สามารถที่จะมีเพี้ยได้แล้วเนี่ย ขาวเต็มเลยครับ นะได้ฝังตัวแล้วก็ ก็โอเคครับมันอยู่คู่กันนะไม่เพมหน้าไม่มีเพี้ยแป้งก็ไม่ใช่เพมหน้านะครับนะ แต่เพมหน้าไทยไม่ค่อยมีหรืออย่างไรนะ เนี่ยครับ ผมเขี่ยให้ดู เออข้างล่างไม่มีนะใต้ดินไม่มีเนี่ยก็โอเคดีอยู่ นะเพราะนั้นเวลาเรา พ่นยา สารเคมีนะมันมันในบ้านเรามันก็เป็นอันตรายนะ พอสมควรโดยเฉพาะถ้าที่มันเหม็นเหม็นนะนะครับที่กลิ่นรุนแรงก็มาใช้ในบ้านไม่ได้ครับนะ มันใครได้กลิ่นแล้วก็เวียนหัวเลย นะผมก็ใช้ คืออย่างนี้ผมก็มียาชนิดหนึ่งนะฮะ อย่างนี้นะผมผมก็เรียนท่านเลยว่าผมเคยนำเสนอแล้วนะ มันเป็นยี่ห้อ ยี่ห้อเคลียร์เนี่ยนะ ก็บอกทุกท่านเลยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวโฆษณาให้ด้วย เคลียร์ นะครับสูตรน้ำ เขย่าขวดก่อนใช้ นะครับ แล้วก็ป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะครับป้องกันกำจัดแมลงรบกวนภายในบ้านก็ได้ ปวกมดแมลงสาบเห็บหมัดและแมลงรบกวนอื่น แมลงปากดูดเพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งเพี้ยกระโดดเพี้ยไก่ฟ้าหนอนผีเสื้อหนอนม้วนใบ แมลงวันแมลงหวี่ขาวนะครับใช้ ตัวยาก็คือ ชื่ออัตราส่วน ไซเปอร์เมทินนะฮะ ไซเปอร์เมทิน เก็บห่างมือเด็กข้างรับประทานหลังฉีดพ่นล้างมือสะอาด อย่างนี้ผมก็ฉีดสัปดาห์ละครั้งนะครับ ในถ้ามันเป็นในลักษณะแบบนี้นะ เพราะหลังจากนั้นก็จะฉีดให้ห่างนะครับ นะก็ก็แนะนำท่านอย่างนี้ก็แล้วกันผมจะพาไปดูต้นอื่นเป็นเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นเป็นแทบทุกต้นเลยครับนะ เดี๋ยวผมให้ดู นี่เป็นเต็มเลยครับเนี่ย นี่ครับนะ นี่ก็เป็นนะขาวเลยนี่ขาวเหมือนแป้งครับเนี่ย นะที่ผมบิดนะผมทำวัตถุดิบในการสร้างงานเนี่ยบิดไว้ บิดแล้วก็มาตอนเนี่ย นะบิดแล้วตอนไว้ นะครับกำลังแตกดีเลยต้นนี้เราเป็นไง นะข้างบนไม่มีครับมันจะขึ้นโคนก่อนมันจะไล่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่หายครับ เนี่ยมันมันเหมือนกับ มันทำฝักอะนะมันเข้าฝักเนี่ยครับ เนี่ยขาวๆเราก็ต้องสะกิดออกเนี่ยครับเกาออก แกะออกเงี้ยครับมันฝังตัว นะครับมันทำแคปซูล ป้องกันตัวมันเองนะครับนะ ผมให้ดูต้นใหญ่นะครับไม่มีนะครับด้านหน้า ด้านหลังนะฮะต้องไปดูไล่ดู เนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ตามซอกตามโคนเนี่ยเราต้องฉีดป้องกันไว้ นะครับเนี่ยอย่างนี้ที่เราเห็นมันเปิดมันมันโดน โดนแดดมันจะไม่ขึ้นนะครับ อย่างเพียงหน้าตอนนี้ได้จากคุณมดนะครับคุณมดให้มา มาสร้างเดี๋ยวจะมาบิดนะครับ อันนี้เป็นเพมหน้า ทำเป็นทรงต้นเอี้ยวนะครับเป็นทรงต้นนะครับ อย่างเงี้ยเพมหน้าไต้หวันพวกนี้ผมก็ฉีดไว้ครับอย่างเงี้ยฉีดพ่นไว้เป็นระยะ นะเดือนละหนบ้างนะถ้าไม่มีอย่างเงี้ยเราก็ฉีดไว้ นะ ท่านต้องสวมถุงมือนะครับ นะครับสวมถุงมือป้องกันนะครับ แล้วใส่เสื้อแขนยาวแบบเนี้ยนะครับเวลาเราจะ เอ่อฉีดพ่นยาพวกนี้ป้องกันไว้ก่อนครับ ยาชนิดนี้สังเกตแล้วนะเขาจะไม่มีกลิ่น นะ โดยหลักการแล้วนะครับ เอ่อมันยิ่งยิ่ง มีกลิ่นน้อยยิ่งไม่มีกลิ่นเนี่ยพิษยังแรงนะครับเพราะนั้น ถ้าหาหน้ากากปิดจมูกได้ยิ่งดีนะครับ เนี่ยฉีดพ่นเลยครับอย่างเงี้ยนะครับ ท่านดูนะครับ มันไม่ธรรมดาครับ เนี่ย ผมฉีดก่อนรอบหนึ่งก่อน หลังจากนั้นเอาแปรงสีฟันมาขัดออก เอาแปรงมาขัด เนี่ยครับ พอพอผมพ่นรอบหนึ่งแล้วผมใช้แปรงสีฟัน แปรงจะต้องเป็นชนิดแข็งบ้างนะครับ เนี่ยเรามา สะกิดสะกิดเนี่ยมันจะเป็นแคปซูลอยู่ นะครับเนี่ยตามซอกซอยเนี่ยฮะเนี่ย นะต้องต้องสะกิดออกให้หมด นะครับเอาแปรงออก เนี่ยอย่างน้อยก็ชะงักไป คือคืออย่างนี้ครับไม้เนี่ยเวลาเข้าถูก ศัตรูพืชรบกวนเนี่ยมันจะ ทำให้พืชชะงักการเจริญเติบโตอยู่นะ นะ อย่างเงี้ยถ้าฉีดน้ำล้างได้จะดี แต่ผมก็ชอบความตะปุ่มตะป่ำมันอยู่นะ เนี่ยครับมันจะมีแคปซูล เนี่ยมันจะเป็นเป็น มันสร้างแคปซูลเหมือนเหมือนตัวเพลียงตัวหอยในทะเลอ่ะ เนี่ย เวลามันกินเนี่ยมันก็ทำให้เป็นไม้ตะปุ่มตะป่ำนะ ตอนนี้ผม รู้สึกว่าผมจะเลี้ยงไว้ นะเคยรีวิวแล้วนะผมผมปลูกลงโอ้โหเพี้ยเต็มเลย ผมจะต้องมาคอยเอาเพี้ยออกเนี่ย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  เนี่ย สังเกตไหมครับ เนี่ย เราต้องสะกิดออกมาให้หมดครับเนี่ยมันเป็นหลุม มันมัน มันบุ๋มบุ๋มลงไปมันเป็นรูลงไป เวลามันกิน ไม้มันสวยตะปุ่มตะป่ำมันดีอยู่หรอกแต่ว่า มันทำให้ไม้เราชะงักการเจริญเติบโต นะครับนะ เนี่ยทั้งหมดเลยครับ นะเพราะนั้นต้อง ต้องปัดออกแล้วก็ฉีด ผมจะพ่นยาซ้ำอีก นะมันไม่ได้เปลืองมากหรอกครับเราเลี้ยง นะยาหาซื้อได้ที่ไหนลองลองค้นหาดูใน Shopee Lazada ดูนะครับ ยี่ห้อเคลียร์ แต่ผมซื้อมาจากตลาดต้นไม้เจ้าจอมนะครับร้านยีมู นะฮะร้านต้นไม้สีฟ้า ตอนนี้ตลาดต้นไม้เจ้าจอมร่มเกล้าย้ายไปอยู่ที่ตลาดทองแล้วนะครับ ใครที่ต้องการไปก็ตามไปตลาดทองครับอยู่ด้านหลังตลาดทองนะ ในโซนด้านในไม่ใช่ด้านหลังอยู่โซน โซนหลัง อยู่ในตลาดทองนั่นแหละ นี่ ต้องทำแบบนี้จริงๆครับ เนี่ยแปรงสีฟัน แต่ถ้าช่วงแรกที่ผมมาผมจะแปรงทองเหลืองเลย ซึ่งเอาเอาอยู่ครับ นะครับนี่เป็น เอ่อผมใช้โฟมดันรากนะครับจัดรากไปตั้งแต่คราวที่แล้ว นะแบบนี้ครับ แคปซูลมันก็เป็นมัน เวลาพ่นยามัน น้ำมันก็ไม่เกาะ นะครับมันก็เอาตัวชีวิตรอดของมันนั่นแหละนะครับนะ เราพ่นไล่นะไม่ได้ฆ่ามันนะครับ เนี่ยเชือกที่ผมรัดเนี่ยผมบิดเนี่ย นะ ตัวนี้ผมบิดจริง ให้มันพริ้วหน่อย นะครับไม้ตรงต้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาเขียง ที่ค้นพบนะครับเพมหน้าไต้หวันเนี่ย นะครับเราสร้างไปเราสามารถเขียงได้ไปพร้อมเลย แต่ถ้าเป็นมะขามต้องรอให้กิ่งโตให้ได้ขนาดก่อนค่อยมาเขียง เหตุผลก็เพราะว่าถ้าเราเขียงเลยมันบวม เป็นมะขามนะผมสังเกตเท่าที่สร้างลองดู มะขามก็เลี้ยงไปงี้ก่อนยังไม่เขียงทีหลังเขียงทีหลัง แต่เพมหน้าไต้หวันเขียงก่อนเพราะว่าเพมหน้าบางที นะผมเห็นไม้หลายต้นอยู่ สร้างจนยี่สิบปี สิบปียังยังเขียงไม่ปิด นะ หน้าเขียงไม่ปิดก็มีนะครับนะ เนี่ยโอ้โหทั้งนั้นเลยครับ นะมันอยู่ใต้เปลือกครับ นะเราต้องฉีดครับนะฉีดน้ำเลย นะพอเรานั่นแล้วเราพ่นซ้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้อยู่ได้นานครับ ตามหลืบตามตอกซอกซอยเนี่ย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ทุกท่านนะครับได้กำจัดเพลี้ยแป้งไปด้วยกัน ผมใช้วิธีการนี้นะครับ หลังจากนั้นที่เรากำจัดใหญ่รอบหนึ่งแล้วนี่อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็พ่นสักอาทิตย์ละหนหรือสองอาทิตย์ครั้งก็ได้นะฮะ นะครับอาทิตย์ละครั้งสองอาทิตย์ครั้งพ่นบางๆนะปืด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 ป้องกันไว้อย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะไม่ขึ้นมามันทำให้ไม้เราเจริญเติบโต นะเพมหน้าไต้หวันนะแม้จะมีเพี้ยแป้งนะครับมันก็ยังเป็นไม้ที่มีเสน่ห์ นะยังอยากสร้างเขาอยู่นะครับ ดูความสวยเขานะใช้เวลา ประมาณ ผมลงดินก็ตั้งแต่ปีหก สี่หกห้าหกหกหกเจ็ดนี้ หกสี่หกห้าหกหกสามปี นะครับพอลงดินเขาจะจัดรากไว้นะครับแต่ว่าพอลงดินแล้วรากกระจาย นะท่านต้องคุมรากด้วยนะครับรากธรรมชาติก็สวยอยู่ นะครับก็เอามาเป็นตัวอย่างในการสร้างงานกันแล้วกันนะฮะท่านที่ใช้ ยาฆ่าแมลงนะถ้าท่านมีปัญหานะครับแพ้อะไรเงี้ยก็มาใช้ยาชนิดนี้กันแล้วกัน นะเราไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่อหรอกนะครับ นานๆก็จะใช้ทีนะครับ ก็เอาอย่างนั้นกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้อง เอ่อเรียนทุกท่านฝากทุกท่านสร้างงานไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ